ดีค่ะทุกคนวันนี้อดุงก็จะมาเล่นกับชาลีนเหมือนไม่เดิม
เหมือนเดิมจ้า แต่วันนี้เปลี่ยนตัวละครแล้วค่ะ
<laughs>
มาเป็นอีฟันหรือ เอ้ยไม่ใช่ อีฟัน ฟันอะไรอ่ะ
ฟันบอด
<laughs> เป็นปาบแล้วงั้น ไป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 
หนูชอบคุกกี้รันกว่าค่ะ นี่ไงคุกกี้
เดี๋ยวหนูไม่มีคุกกี้อ่ะ
คุกกี้รันเนี่ยคุกกี้รันคุกกี้รันเนี่ย คุกกี้รันเนี่ยวิ่งอยู่เนี่ย
ไม่หนูไม่มีคุกกี้รัน หนูนี่สองอันนี้สองตัวพอดีแต่เราไม่
สองคน
ไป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 นี่
แกมีคนคอมเมนต์ว่าเสียงเราดุด้วย
เยี่ยม
<laughs>
ก็ดุจริงนะ แต่ก็ไม่ได้ดุขนาดนั้นหรอก
อีชาพูดว่าอะไรนะ
ไม่
<laughs> สยองจัด
แดนที่ขายของดีๆด้วยเธอ แต่ชั้นสูงๆนะ
ขอให้ปะ
เอาเบาเสียงแล้วเนี่ย
ขอให้ตายตั้งแต่ชั้นหนึ่ง
แป๊บนึงนะฉันขอเปิดเสียงก่อนเสียงดับไป
อุเสียง อุเสียง
ตุ้งโอเคเสียงมาละโอ้ยตุง
แกทำไมนะแกบอกว่าฉันมันชั่ว ไม่ได้ชั่ว
เออไม่รู้เหมือนกันแต่ช่างมันเถอะ
อีโอโซนมันดีที่ไหนมันก๊อปปี้ช่องฉัน
ใช่
<laughs>
เป็นยักษ์ตาดีไหมนะ
แกซื้อแล้วเหรอ
อะไรเป็นกูทำงานได้เดียว
ตุ่ม
อารูดีแหละ
<laughs>
อาเดเป็นรูดีอาเดเป็นรูดี ผีก็ซื้อทุกคนอะไรเป็นผีก็ซื้อ
ไหนดูภารกิจใกล้เสร็จยังเหลืออีก3ภารกิจ
ของเราเหลืออีก2ภารกิจเหมือนกัน
ฉันบอกว่าฉันเหลือ3หูหนวกหรือไง ชาลีเป็นอะไรกับเสียงตึ้งหนึ่งในเกม เตียวเนียวเตียว อะไรอ่ะ เราปั่นตรงนู้นนะชาปั่นนี้
นี่
เฮ้ยชั้นนี้มียัตต้ายัตต้า
เราเห็นมีชูด้วย
ลูกลูกลูกมาเร็วลูกอย่าเพิ่งหนีลูก
อะไรอ่ะ
ยัตต้า
เอายัดตู้ไปแล้วยัดตู้ชั้นหนึ่งตลอด
ระวังนะแกเดี๋ยวยัตต้ามันเผลอเดินไปทางนี้
ปัน
ยัตต้ามันเดินแบบเต็งเน่งเน่งเต็งเน่ง
ปันน้ำมือ ปันหนึ่งร้อยล้าน
เป้าหมายของเราคือชั้น5เหมือนเดิมนะคะ
ชั้นหกได้ไหม
ชั้น5
อ่ะตอนแรกเราเล่นไปถึงชั้นสองเอง
เออว่ะ ที่โพสต์ไป
ชั้นหกโอ้ยัดตู้
ยัตตู้น่ารักอะ
โชว์เล่นไปถึงชั้นหกดีกว่าเพราะตอนนั้นยังทำภารกิจไม่เสร็จเลย ชั้นหกเราจะจบคลิปนะคะทุกคน
ก็ได้ อะไรนะ
ชั้นหก เก็บป๊อปคอร์นก่อน
เออมันก็จริงนะถ้าไปชั้น6เราก็จะตายชั้น5
เออ แต่ไม่เป็นไรหรอกเธอเคยไปเล่นหกแล้ว
เอ้ยยัดตู้มันเดินมา
อุยจะใต้เดินไปทางนี้
เตวแนวแนวเตเนแนวเตวเตวเตว
อย่า ป้า
คนนึกถึงเพลง นึกถึงเพลงดึงดึงกับเอเลี่ยนมาปนกันน่ะ
ใช่
อุ้ยชั้นนี้มีทิชาชิชูเน่า
ทุกคน ทุกคนเสียงเราเบาหน่อยนะเพราะว่า
วง วงแหวนวงแหวนวงแหวนกระดิ่งคริสต์มาสพูดอะไรของมัน
เราคุย คือพวกเราอ่ะ คุยกันในไอโม่นะคะไม่ได้คุยในโทรศัพท์ด้วย
จ้าเพราะว่า
ก็เลยเสียงเบาหน่อย
วันนี้นะคะเราจะไม่ใช้เสียงดุนะคะส่วนใหญ่มันจะดุตรงที่มีเสมหะค่ะก็เลยทำเสียงสั่นๆแบบเหมือนจะขู่เพื่อนอะ
เสียงดังมาก จ้า อาเดลอีกน้ำหมึกอยู่ไหนฉันปั่นน้ำหมึกเครื่องที่3อยู่
คอยไม่เห็น
ข่อยก็ปั่นเครื่องที่3เลยดิอ่ะ
เดี๋ยวเราปะ
แฮปปี้
เธอเชิญปั่นเครื่องสุดท้ายเลยฉันขี้เกียจฉันหาไม่เจอ
โอเคเราไปดูให้แต่ตอนนี้
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เราอยู่มุมที่มี ยัตต้ากับจีชาเดินมา
เธอไปหน้าลิฟต์เลยเราปั่นอยู่แกไปหน้าลิฟต์เลยดิฉันปั่นอยู่
เคฉันรอโอเคฉันไปก่อน ปั่นเสร็จมาเธอปั่นเสร็จแล้วฉันวิ่งเร็วตอนเปิดลิฟต์อะ
โอ้ย โอ้ยนอ ใครเห็นว้า
ยาตู้ทำเธอเพราะว่าชีชามันอยู่ตรงฉัน
ยักต้านี่คนปั่นน้ำหมึกอยู่มาทำไม
เราเห็นแล้วมันเดินมาทางนั้นมันเดินมาทางเรานี่แหละ
สมน้ำหน้า
เสร็จยังเนี่ย
เดี๋ยวเปิดเทอมเราจะต้องไปแก้แค้นโอโซนให้ได้ส่วนเอวาเราไม่โกรธแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหคนดูได้ยินไหมนะพูดงั้นอะ
เคยเสียงเบา ไปไหม อย่าตายอย่าเดินมา
สมน้ำหน้าชาลีรัวๆเลย
โอ้ยดู เอานี่เปิดพอดีเลยวิ่งเร็วแล้ว
ตูม เมื่อกี้คือฉันเด้งสุดชีวิตอะ
โคกโคกวิ่งแล้วพลังวิ่งแล้ว
ใครถึงก่อน
เล่นชั้นหนึ่งเท่ากับ1 นาทีเล่นชั้นสอง
โอ้ ย อี
นี่ เฮ้ยเป็นไรนี่
มันอยากมีเรื่องอ่ะ
แต่นี่อยากมีเรื่องทุกคน
เฮ้
พอฉันที่มันทำหน้าพอฉันที่มันทำหน้าแบบทำหน้าจิ
ทำหน้าเกย์หน้าเกย์หน้าเกย์
มันจะมาขายของแบบไม่ดีอ่ะแต่พอฉันแรกๆนี่มันขายของโคตรดีเลยอ่ะ
เออจิตใจมันทำด้วยอะไร
ใช่ นี่
เออเอาชั้น6 ก็ดีเผื่อเจอแดนดี้
โอ้ยไม่เลย
เพราะชั้น6มันเป็นชั้นตรงกับที่เราจะเจอแดนดี้ได้
ใช่ ตรงนี้ไม่มีเลย
ชั้นนี้มีลูอี้
โอ้ยดูดิ
ชั้นนี้มีคู่จิ้นหนู
จริงเหรอ
เออมีลูอี้
ลูอีมีคู่จิ้นเธอเหรอ
เออ แกไม่รู้จริงดิ
โอ๊ย เธอชั้นนี้มีโรเจอร์
โรเจอร์เออว่ะ
โอเค
ต้องใจเย็นๆในการสกัดมากๆ
เธอตอนนี้เรามีป๊อป3ป๊อปแล้วเนี่ย
หรอเรามีลูกอมซ่อนกับลูกอมสุ่ม item
ปั่นเร็วเพราะว่าเรามีไขควงนะคะ
ยินดีด้วยฉันใช้ใจ speed shoe แล้วก็ตุ๊กตาเน่าของทูโด
ฉันก็มีตุ๊กตาเน่าแล้ว speed shoe คืออะไรอะจำไม่ได้
ก็ไอ้รองเท้าวิ่งเร็วไง
อ๋อ เธอเป็นตัวรอด ปกตินะทุกคนเขาจะเป็นกลุ่มนะคะเขาล่อนะคะแต่เขาเล่นสองคนเขาไม่ล่อกันนะคะ
เขาขี้เกียจค่ะต้องช่วยกันปั่น
แต่โอ้โหวิ่งเร็วขึ้นมาแล้ว
โหแกรูดี้พูดว่าวงแหวนกระดิ่งคริสต์มาสคืออะไรอะอ่านไม่ออก ชาลีน
ลูดีมันข้างคีสมุดมาก
เขาบอกว่ารูดี้มองทุกวันเป็นวันคริสต์มาส
จริง
น่าสงสารมันนะ
ได้
ไบโพล่ามาก
ไบโพล่าเวอร์
ถ้าถึงตัวเลือกอะฉันขอให้มันมีตัวเลือกเพิ่ม stamina เหอะ item เพิ่ม stamina ฉันไม่รู้คืออะไร
ใช่ แต่ stamina มันน้อยกว่าเธอนะ
เท่าไหร่อ่ะ
125เอง
ว้า ลูอิวเห็นฉัน
เหมือนกันแล้วก็เห็นเธอฉันอยากปั่นอ่ะ
ไม่
เออปั่นเลย แล้วฉันจะไปรอหน้าเธอเลยแต่รู้อีมันต้องเดินไปก่อน
โหเจ็บคออ่ะ แบบฉันแหกปากซะเจ็บคอ
เริ่มเร็วๆเถอะรู้ดี ขอบคุณ
ลูอี้จะไม่ใช่ลูดี
โอ้ยฉันชอบเดียวสิ สวัสดีเดียว นี่ไงฉันจะเก็บแล้วนะ
หวัดดี หวัดดีป้าผี
ฉันจะเก็บแล้วนะ
เชิญเก็บแล้วก็ตายไปเองฉันไม่สน
ฉันเก็บโรเตอร์แล้วนะ
เก็บ เดี๋ยวฉันเก็บให้แทนมา
ไม่ต้อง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 
<laughs> มันทำไรอ่ะ ทำไมหางมันยาวจังอ่ะ
ไม่รู้อะ
ฉันเอาหัวเธอฉันซูมหางเธออยู่เนี่ย อะไรอ่ะ
ไปค่ะฉันวิ่งเร็วกว่า
เสร็จสิ้นเร็วกว่า
ฉันวิ่งเร็วกว่า
ที่คิด
ฉันยิงก่อน
อะไรกันอะไรฉันถึงก่อนค่ะ
อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้
อะไรกันแน่วะ
วงจรจุดระเบิดคือเพิ่มแสงใช่ไหมเธอจำไม่ได้
เปล่าเปล่าสุ่ม item เออน่าจะเพิ่มแสงแหละ
อ๋อ เออฉันจำไม่ได้เหมือนกัน กูดไนกูดทับอาวาดูฮีฮีกู
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
ผีกระสืออีกแล้ว
ผีกระสือมันมาทุกครั้งเลยอะที่เล่นสองคนอะ
แต่ลูอีก็มาเมื่อกี้ก็มา
แล้ว นี่มันติดฉันอีกเหรอ
เธอเราอยากให้มีแค่ คนนี้กับ โรเซอร์
<laughs> สมน้ำหน้าไอฟิน
ไว้
มันไม่เห็นฉันแล้ว
เมื่อกี้มันเดินไปหาเธอ
ชาลินเธอฝากปั่นก่อนแป๊บหนึ่งจะกินข้าวคำหนึ่งอ่ะ
นี่ไงเจอแล้วซอ
มันเป็นอะไรของมัน
อืม จะต้องบอกว่าเดี๋ยวเป็นคนหั่น
ทุกคนอะไรมีเงินน้อยกว่าเราอีกเรามี 4,000
จะโม้
ไม่ได้โม้ดีเรื่องจริงแต่เราเจอเพลงแสงผีกระสือ
แล้วเทปอ่ะแล้วเทปเท่าไหร่
81
เรา82
เออจับมือใกล้ๆกัน ฉันเหมือนปูเลย
แก อยู่ดีๆมันขึ้น88
ฮะ
เออเงินเรา 88
เรา 90ไม่ตอนนี้เรา90 91แล้วมันขึ้นมา10
โม โม
แต่พี่ก็ซื้อเอาไปเถอะ ไปละ
เครื่องของหนูนะอันเนี้ย
ค่ะ
ตลกอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ เธอได้ยินไหมเมื่อกี้
เออเสียงฉันปั่นน้ำหมึก
ไม่ใช่หมายถึงเสียงไอ้แก
เออเสียงฉันปั่นน้ำหมึกอ่ะพอดีฉันเอาไอโม่ใกล้เครื่องว้ายว้ายว้าย
อย่ามาหาหนู อย่ามาหาหนู
อย่าทำหนูอย่าทำหนู
อย่า
เอ้ยมันมาพอดีมันมาพอดีมันมาพอดี
ทำหนูอย่าทำหนู ฉันอ้า
<laughs> อย่าทำหนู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 
อย่าทำหนู เอ๊ะ
อิ่มแล้วแหละความเป็นจริงอะ อิ่มแล้ว
มีเครื่องอยู่ไหนน่าเห็นละ ปั่นก่อน
อะจุก
ถ้าไปรอหน้าลิฟต์เลยนะฉันบอกก็ดิ
แม่ ทวิตเต็ดวิ่งมา ใคร
เธอไปรอหน้าลิฟต์เลย
ไม่ได้ฉันโดนลูอี้ไล่อยู่
เออนั่นแหละไปเลย วิ่งเลยจะตาย
แล้วเธอมีเงินเท่าไหร่ตอนเนี้ย
108
แกพูดว่าอะไรนะ
ไม่มี
เรามี101อ่ะ
ต่างกัน7 อันตอนนี้ฉันมองแต่ตาฟินนะตาฟินมันแบบ
ตอนฉันมองหน้าของรูดี้ตอนอย่างเงี้ยเอ้ยมันตลกมากเลยอะ
อย่าทำหนูอย่าทำหนู
ความเป็นจริงมันเป็นคำหยาบแต่เราพูดว่าทายาทำหนู สปีดแคนดี้
ตอนนี้ป๊อปเราเหลือ1ป๊อปเองอ่ะ
สมน้ำหน้า ไม่
โอ้ยเรนนี่ เรนนี่
จิตใจแดนดี้ทำด้วยอะไรอ่ะ ชาลีตลกจัดเลย เมื่อกี้เราซูมออกไปหน้าลิฟต์ได้อ่ะไหนดูดิลิฟต์อะไร
ขอไม่ให้ฉันไฟดับ
เออ
ขอไม่ให้ฉันไฟดับ
หุบปากไปเลยฟิน
ขอไม่ให้ฉันไฟดับ ฉันไฟดับคือนรกของฉัน
เหมือนกันโอ้ไม่ดับปั่นสีเครื่อง
เอาปาน
เย่ปั่นสีเครื่องด้วย
เย่ ชั้นนี้มี ถ้าเกิดห้าเครื่อง ห้าเครื่องนี่ก็เยอะเกิน
แกฉันจะ Speed Candy
อย่าทำหนูอย่าทำหนูอย่าทำหนูอย่า
หนูเก็บ Speed ชาลีเราเก็บ Speed Candy แล้วอุ้ยแกชั้นนี้มีฟิน
เออรู้แล้วเดี๋ยวฉันนั้นปล่อยไว้นี้แหละพอเครื่องสุดท้ายฉันจะมาปั่นแล้วก็จบเอ้ยฟินเอ้ยฟินสวัสดีญาติพี่น้อง เฮ้ยฟินมาเดินไปทางเรา
ญาติพี่น้องตัวดำ
เขาไม่รู้เราไม่รู้นะคะว่าเขาเป็น ตกใจทิชา
สมน้ำ
ชา ชาโคตรวิ่งเร็วเลยอะ
ขำชาลีน่ะ
ทิชามา jump scare ฉันน่ะ
ฉันโดน jump scare ทุกวันน่ะ <laughs> เล่น Dandy World ทีไรมา jump scare อยู่ที่หน้าวิ่งหนี Twisted อยู่มันก็มาจัมเลย
เธอเดี๋ยวเครื่องแรกอ่ะเธออย่าไปปั่นนะฉันจะเอาไว้เป็นเครื่องสุดท้ายเราจะได้ไปปั่นตรงนั้นแล้วก็จบเลย
เออโอเค
ไอ้เบน
สมน้ำหน้า
ใจพี่น้องกูสีดำมากใครจะไปมองเห็นวะ
ยิ่งเป็นไอฟินเอากับไอทูโดมาในชั้นเดียวกันนะ
นั่นมองตาลายเลยนะ
ฉันอยากให้ชั้นหนึ่งมันมีแค่โรเจอร์ตัวเดียว
เหมือนกัน คนนี้ด้วย
แล้วก็แดโซเลโซ
ใช่
<coughs> ฉันมองเห็นแต่
แล้วก็แอนดาโซแอนดาโซเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดใครวิ่งไปอ่ะมันปืดเลยนะ
ฉันไม่ได้โง่ซะหน่อย
ใช่แต่คนที่โง่อ่ะคือพวกเด็กใหม่
มีอยู่ครั้งหนึ่งเรา จำได้ไหมแกที่แกให้ฉันเล่น Dandy World เองอ่ะแล้วฉันอ่ะ แล้วฉันก็ แบบขอเล่นโทรศัพท์เธออ่ะแล้ว หลังจากนั้นอ่ะเราก็ไปวิ่งใส่วนแล้วไอ้โรเจอร์ก็บอกว่าป๊อปปี้แกทำอะไรของแก แบบพูดเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ <coughs>
เธอปั่นเครื่องที่สามอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเคฉันจะไปรอหน้าลิฟต์เลยเพราะว่า
แกให้ทายฉันมี
มีเครื่องฉันจะเอาไว้เป็นเครื่องสุดท้ายนะเพราะว่ามันเข้าลิฟต์เร็วมาก
แกให้ทายฉัน แกให้ทายว่าฉันมี Speed Candy กี่อัน
ไม่รู้
2 อัน
ตอนนี้เราไม่เหลือ
สมน้ำหน้าชาลีนเอง
ฉันรอเธอมา1 ล้านปี
แกคิดว่า skill check ฉันมันใหญ่มากไงถึงฉันกดเร็วขนาดนั้นอ่ะ
เออโอเค
โอ้ยอุ้ยทิชามา โอ้ยโดนกัด แม่ หนูโดนกัดอ่ะ ทีชามัน
อุ้ยฟินเธอระวังนะฟินมันอยู่หน้าลิฟต์
ตุ่ม Speed Candy หายหมด
ไอ้ช่างไฟฟ้าดีกว่าเหลือไว้ก่อน
อะไรนั่นมัน จะโอเค เผื่อไว้ก่อนแล้วกัน โอกาสที่จะเกิด
ไปหลับ
blackout เนี่ย เฮ้ย แต่เขาบอกว่าจะโอกาสที่จะเปิด blackout บนชั้นในอนาคต
ใช่
แต่แกอยากให้ไฟดับเหรอ
ไม่
<coughs> เสมหะคงเยอะเกินไปสินะ
ฉันเอาอันนี้เป็นเครื่องสุดท้ายโอ้ยป๊อปปี้
กุ้งโปโล
เธออย่าเพิ่งปั่นตรงนั้นนะฉันจะเอาไปเป็นเครื่องสุดท้ายฉันจะปั่น
รู้แล้วจ้ะ รู้
ฉันจะปั่นอีกนิดนึงแล้วก็ค่อยปั่นเครื่องสุดท้ายจบ
เออ ปั่นให้มันใกล้เสร็จอะ
เออแล้วก็เอาเป็นเครื่องสุดท้ายแล้วกัน
แล้วก็รีบวิ่งหนีไปเลย
แต่ ฉันนึกว่าชิปโป้เดินมาทางนี้
โหฉันต้องเหลือหนึ่งหัวใจเพราะไอ้ไฟเนี่ย เออ ลืมไปสองหัวใจนี่หว่า
พอละ ชิปโป้
แกนะ แกเป็นไรเปล่า ทำไมบอกงั้นน่ะ
ไม่รู้
อันนี้คือเราไม่ได้คุยกับคนดูเลยนะเนี่ย
เออ อ่ะให้เผื่ออ่ะ
กุ้งอีกแล้ว
อ่ะขอปั่นครับ
เอาอีนี่นี่
อ่ะให้ปั่น
เอาสลับกัน
อ๋อ
ก็ไม่เคยเล่นแบบที่เปโบเขาทำกันหรือไง
อะไรอ่ะ เออว่ะเอาเครื่องสุดท้ายแล้วกัน อ่ะก็ได้ก็ได้
ปั๊มป้าดำป้าดำองอิงองเออีโอยปั๊บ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 ป้าดำป้าดำปั๊มเอเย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 ปั๊บปั๊บปั๊บป้าดำป้าดำปั๊มนี่นี่ไม่เลยดูเบบี้บอย
มันจะจบเมื่อไหร่น่ะ
ชาติหน้า
หรือชาติหน้า
เสียเวลาเดินในชาลีน เดี๋ยวทวิตเต็ดมาเห็นก่อนอะ
ดู ก็เริ่มสนุกดีนะ
เล่นอย่างนี้นี่ฉันแบบพออยู่ข้างหลังฉันชอบเอาหัวจ่อหัวเธออะ โอ้ยแล้ว skill check ก็แบบ
ได้2 บาท
เราได้3
เออ ป๊อก ฮี
อีชาลีนจะอยากตายเหรอ
นั่นไงเจอหนึ่งเครื่องไปแล้วดูเถอะ
อะไรอ่ะ
เธอดูดิเธอดูดิ
อุ้ย <laughs> อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เจอคู่ไหมแล้วเจอเอา
เฮ้ย เฮ้ย
ชาลีนรำคาญอะเดลไหมเดลพูดมากพูดตลอดเวลา
เธอ
อะไร
เนาะ แม่เราถามว่าชาลีนรำคาญเราไหม
บัว เออ
เขาบอกเราพูดมากอ่ะ
เออมันจะไปหาเนี่ย
เราพูดมากกันทั้งสองคนไม่ใช่โล
เดี๋ยว
โทษทีฉันมัวแต่มือ
ฉันเห็นป๊อปปี้มาเดินไปทางนั้นอะ โอ้ตกใจ
อู้ตายแล้วแกก็มาซ่อนตรงนี้ดิมันจะได้แบบไม่เห็นอะ <laughs>
เอา
มันมาพอดี
อะไรนี่
บอกให้ไม่มามันก็มา
อะไรนะ โอ้ฉันเห็นป๊อปปี้มันออกมาจากห้องนั้นอะ
ตุบ เมื่อกี้ฉันเห็นอะไรแดงๆ
แต่ เป็นหน้าเกือบหมดแต่มีป๊อปคอร์น มีป๊อปปี้
ป๊อปปี้เหรอ
แต่
ชาลีนไม่รู้จักซ่อนดีๆอ่ะ
อะไร โอ้ยป๊อปปี้เดินแล้วก็ชิปโป้เดินมาอะไรวะเนี่ย
แป๊บนึงนะชาลีนเดี๋ยวถ้าทวิตเต็ดมาหาเราฝากรอให้ด้วยเดี๋ยวไปปิดพัดลม แดงแต่แดง อะไรอ่ะอ่านไม่ทัน แกพูดว่าอะไร
ไม่รู้มองไม่เห็นเหมือนกัน
ในนี้มีไหม
ฉั นจำได้แค่ติดเชื้ออะไรน่ะ
มันอยู่ในนี้แกเข้ามา
โอ้ยฉันเห็นชิปโป้มันเดินมาแล้วนั่น ไหนเธอไปเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ้ามันมีตัวใช้ skin สีดำแล้วก็มาปั่นน้ำหมึกนะมองไม่เห็นแน่
เออ ต้องนะเช็คดูก่อนว่ามันชิปโป้มาเดินไปทางนี้ ฉันว่าชิปโป้มาเดินไปก่อน
มันเดินไปกอดใคร ฮะ เงินแกมีเท่าไหร่อ่ะ
197
เรามีอยู่183
ก็เยอะอ่ะนี่
ไป
น่าจะ
เตรียมหน้าลิฟต์เลย
ฉันหานี่ก่อนนะเจอเอ้ย ป๊อปปี้มาเดินมา
อะไรของมัน แก
ฉันบอก
ฉันใกล้ถึงหน้าลิฟต์แล้ว
น่าจะขอปัด
คือฉันแบบต้องค่อยๆวิ่งมาเพราะ stamina หมด
โอเค เจ็บ ฉันว่าแล้วทุกคน
มาดูหน้าตาของแดนดี้กันนะคะ
แล้วมันไม่ขายของดีๆอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าเสียงแบบเสียงเพลงฮ่าฮ่าฮ่า
ภารกิจอีกนิดเดียวเราก็จะเสร็จแล้ว
ใช่ทุกคนถ้าเกิดแดดดี้ไปชั้นหกทำไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะถ้ามันมาชั้น6เราก็เฮ้ยแกมันมีรูปแดนดี้มันมีรูปแดนดี้ ตายแล้ว
มันก็เป็นวันนี้อยู่แล้วนะแต่มันไม่มีเสียงเพลง
ลองออกไปดูก่อนเถอะ ฉันว่าน่าจะไม่มีนะ
มันไม่มีหรอกไม่มีเสียงเพลง โอเคด่านอาหาร อ่ะเครื่องนี้เครื่องสุดท้ายเหมือนเดิม
แต่มียัดตู้ยัดตู้มาเร็วลูก
ทุกคนเราว่าเราไปชั้น10เลยไหม
ชั้น10หรอก็น่าสนใจนะแต่มันอาจจะ
เออเราไปชั้น10แล้ว
เลยเวลาไปหน่อยนึง นี่เรามาชั้น6แล้วเหรอวะ
เพราะว่ายูทูบเบอร์ปกติเขาก็ทำอันนี้อยู่แล้ว บางคนก็ไปชั้น10บางคนก็ไปอู้กับเต็มแล้ว
แกมาปั่นเครื่องนี้หน่อยขี้เกียจว้ายแม่จ๋า
ใครเธอโดนใครไล่
ยัดตู้
เออตู้ตอนนี้เรามี200แล้ว200เชฟจ้า
เราเหรอเรามี211เทป ยัตต้ามันเดินแบบตองเน่งตองเน่งตองเน่งว่ะ
เออยาต้ามันนั่งแล้วมันก็ใช้อะไรไม่รู้ใช้หางมันเหรอ
เอิ่มมั้ง
ฉันไม่แน่ใจว่ามันคือหางยาต้าหรือเปล่าทุกคนที่ตอบเลยนะมันคือหางยาต้ามันคือแล้วมันคืออะไร
ใช่นะ อยากซื้อยาต้าแล้วยาต้ามันก็เห็นฉันอีกแล้วเนี่ยติดใจยาต้าทำด้วยอะไร
เห็นไปแล้วก็อยากเห็นอีกเนาะ แต่ของยาต้าเราเต็มแล้วไงก็ไม่มีประโยชน์นะยาต้า
ยัตต้า เดี๋ยว
ยาต้าก็ไม่มีประโยชน์แล้วเพราะว่า
แกซื้อยาต้าแล้วเหรอ
ยาต้าเราเต็มแล้ว โอ้ยป๊อปปี้มาเดินมาป๊อปปี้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 
แก ชาลีนเธอซื้อยาต้าแล้วเหรอ
ป๊อปปี้ป๊อปปี้
ชาลีนเธอซื้อยาต้าแล้วเหรอ
ป๊อปปี้ปี้ปี้ป๊อปปี้ปี้
ชาลีนเธอซื้อยาต้าแล้วเหรอ
ยังเอ้ยอะไรนะเมื่อกี้เราบอกไม่ได้ยิน
โอ้ย stamina จะหมดเพราะยาต้าคนเดียวเลยเนี่ย
อืม
อยากซื้อยาต้าอะตอนปั่นน้ำหมึกเสร็จจะได้ลูกอม
อืม
จิตใจยาต้าทำด้วยอะไรฉันบอกว่าอยากเห็นแค่ครั้งเดียวมันมาเป็นกอง
ได้
แต่เขาบอก research จะยิ่งเยอะหากเจอในหลายๆชั้นนะ
ใช่
ฉันว่าปาด
แต่ใช้โรเจอร์ยิ่งเยอะ เพราะว่าโรเจอร์มันสองมัน ปกติอ่ะมันห้าใช่ไหมโรเจอร์มันนับเป็น10เลย
ใครเห็นอีกดิ อียาต้าฉันบอกกี่ครั้งแล้วไม่ต้องมาไล่ฉันไปไล่อีฟิน
ยาต้า
ไปไล่ไอฟินนู่น
<laughs> เดี๋ยวก่อนได้มือจือ
โหฉันเกลียดยัตต้าไม่เกลียดหรอกไม่เกลียดน่ารักนะคะลูกหนู
โอเค
ชาลินเธอปั่นได้เลยเราเสร็จแล้ว
เดี๋ยวฉันไปรอหน้าลิฟต์เลย โอเคฉันไปรอหน้าลิฟต์เธอไม่ปัดแค่นั้นเลย
ไม่ได้เพราะว่าป๊อปปี้ไล่ฉัน
ได้
แกเป็นเหมือนเราไหม เป็นเหมือนเราไม่ชอบเจอเม็ดกีดชั้นหนึ่ง
เออเหมือนกัน เขาปั่น
พวกชั้นหนึ่งชั้นสองนี่มาถล่มทลายเลยพวกเมกิดเนี่ย
โอ้ยป๊อปปี้
จิตใจป๊อปปี้
ไอ้ stamina ก็จะหมดตัวมาเห็นนี่ stamina หมด ยัตตา stamina ฉันหมด โอเคไปแล้วไปแล้ว เอออย่าตาสเตไม่ได้ยังวิ่งหมดอยู่โอ้
ฉันล่อให้แล้ว ฉันล่อให้แล้ว
อ๋ออ๋อฮะฮะฮะ มันมาแล้ว ไม่ได้หมด เดี๋ยว
แกรีบไปซ่อนเดี๋ยวล่อให้
อีเดลก็บอกว่าไม่ได้หมด
ก็ฉันจะล่อให้อยู่อ่ะ แต่แกก็วิ่งไปปั่นน่ะเดี๋ยวความที่มันยังอยู่ในนี้แกก็ ใช้สมองหน่อยดิ
ช่างมันเถอะเธอ อย่าตายหาพวกเราเจ็บ อ่ะตัวหายพวกก็ได้
ก็จะได้ item ไปเลยทีเดียวเลยไง
เออเผื่อได้พาเตอร์ด้วย
เออ มันจะบ้าหรือไง เราเพิ่งชั้น7เองเนี่ย
เออ
โอ้โห
ได้ลูกอมแคนดี้
เราได้สีส้ม
ได้แคนดี้
ได้ลูกอม ได้ลูกอมฝึกทักษะ
ของเรา
เฮ้ย
เออ เออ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 
เอ่ม <laughs>
แดนดี้มาชั้นเจ็ดทุกคน เธอเข้าไปหาแดนดี้เลยไหม
แดนดี้จ๋าอยู่ไหน ในที่สุดฉันก็เจอแก โอ้ย โอ้ย
ช่วยหนูด้วย ซ่อนก่อน
จบคลิปเลยไหมชาลีนจบคลิปเลยไหมจบคลิปเลยไหม
ซ่อนก่อน โอเคบ๊ายบายค่ะทุกคน
bye bye เด้อ bye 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 เด้อ bye bye จบคลิปแค่นี้ละกันบุยบุย